สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่อันมันเดนะมูลมัน <laughs> นะคะที่รัสเซียนะคะ วันนี้สูตรเด็ดเรียกความมั่งคั่งนะคะ สั่งตรงสู่ผลลัพธ์พวกเรานะคะ ในวันที่ 4 นะคะครูกำลังนะคะ จะบอกพวกเราทุกคนถึงความโชคดีที่มันโอ้โหต้องบอกว่ามันสุดยอดมากๆนะคะ เดี๋ยวครูเข้ามาพักอีกแป๊บเดียวนะคะ แล้วครูจะออกไปนะไปกอดแสงเหนือนะคะ ก่อนที่จะไปกอดแสงเหนือนะคะ ก็มาหาพวกเราทุกคนนะคะ ด้วยรักและก็คิดถึงค่ะ และพร้อมกับผลลัพธ์ใหม่ๆนะคะที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์กับครูสิตามากมายเหลือเกินค่ะ ตื่นเต้นมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่งบรรยากาศนะแห่งความสดชื่นกับพวกเราทุกคนนะคะ จากรัสเซียนะคะ สวยงามมากนะคะ พร้อมกับความมั่งคั่งเหลือเฟือด้วยนะคะ บอกเลยว่าเมื่อกี้เล่นปลาหิมะมาสนุกมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็ไปชมเรือตัดน้ำแข็งมาขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ ส่งพลังแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ลูกศิษย์ครูสิตานะคะพลิกชีวิตรวดเร็วนะคะ ทุกคนนะคะ อยากให้คนไทยเป็นเหมือนลูกศิษย์ครูในต่างประเทศค่ะ ที่มาปุ๊บตัดสินใจนะคะ ร่ำรวยกันมากมายมหาศาลเหลือเกินนะคะ ตอนนี้เป็นดั่งคำที่ครูได้บอกไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ อ่ะ <laughs> ขออนุญาตเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวเลยเวลานะคะนะฮะ เวลามาต่างประเทศนะคะ เราต้องดูแลตัวดีมากเพราะว่าครูสิตาเมื่อกี้ลงไปลุยหิมะมาหนักมากนะคะขว้างหิมะด้วย สวัสดีพวกเราทุกคนเลยนะคะ เอ่ยชื่อบ้างไม่ได้เอ่ยบ้างไม่ต้องซีเรียสนะ รักทุกคนนะคะ รักทุกคนเลย ลูกศิษย์จากทั่วโลกที่น่ารักของครูนะคะ สวัสดีทุกคนเลยลูกนะคะ ขออนุญาตแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะ ขอโดบพลังแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะ คือรีบเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บนะคะ หลังจากคุยโทรศัพท์เสร็จ ก็รีบมาไลฟ์สดค่ะพวกเราทุกคนเมื่อกี้ครูโทรหาโค้ชวิวมานะคะเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งนะคะเพิ่งมานะคะ รู้จักครูสิตามาเดือนหนึ่ง เดือน2 เดือนนะเรียนรู้ด้วยแล้วก็รอเขาเรียกอะไรเรียนรู้ด้วยแล้วก็ ลงมือทำด้วยนะคะ รวมแล้วตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือนนะคะ ที่เขาเข้ามานะคะ2 วันนี้นะคะ ที่เราได้พูดถึงโค้ชวิวในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้2 วันนี้เขาสามารถเสกยอดได้นะคะ1 ล้านบาท2 วัน1 ล้านบาทแล้วนะคะ ไม่มีเงินเลยนะคะ ไม่มีเงินเลยนะคะ บอกเลยว่าเสกก็คือเสกนะคะ สายเสกที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามครูสิตาแล้วจะรู้ว่าเสกเป็นอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าใครก็ตามที่ไม่มีเงินนะคะทำไมถึงดูครูสิตาเสกเงินได้ทำไมดูครูสิตาปลดหนี้ปลดสินนะคะ เพราะว่าเขาดูต่างกับคุณนะคะ คุณดูเล่นๆ แต่ขณะที่บางคนเขาดูแบบเอาพลิกชีวิตนะคะ โค้ชวิวเป็นหนึ่งตัวอย่างแล้ววันนี้เธอก็ผ่านทริปนะคะ บาหลี รวมแล้ว3ใบติดนะคะ3ทริปติดแล้วรวมถึงพาทีมงานนะคะ ผ่านบาหลีด้วยโค้ชน้ำแดงนะคะ ก็เพิ่งมานะคะ สร้างยอดนะคะเดือนที่แล้วก็ผ่านเวียดนามคนต้นๆนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็ผ่านนะคะ บาหลีคนต้นๆเหมือนกันนะคะโค้ชน้ำแดงก็เพิ่งมานะคะ เพิ่งมาทำไมถึงเกิดเพิ่งมาทำไมถึงเร็วเขาดูคลิปกันยังไงเขาถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตสร้างกำไรกันเป็นล้านในขณะที่บางคนสร้างยอดขายกันเป็นล้านในขณะที่บางคนมาแล้วมาอีกมาโผมาบ้างไม่มาบ้างมาแล้วไม่รอดสักทีมาแล้วเสกไม่ได้สักทีดูต่างกันเดี๋ยวบอกสักครู่เดียวขออนุญาตแป๊บหนึ่งโดบก่อนโอเคหมดเวลากินกูพอดีโอเค อ่ะ โอเคค่ะนักเรียนขามาเลย วันนี้นะคะสูตรเด็ดนะคะเรียกความมั่งคั่งของครูสิตานะคะตอนนี้เราอยู่ที่รัสเซีย บอกเลยว่าหลังจากคุยกับโค้ชวิวตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าครูเองต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า หลังจากที่ครูมาไลฟ์สดกับโค้ชวิวใช่ไหม ทีนี้ครูก็มีการวัคซีนโค้ชวิวว่า หลายคนเนี่ยรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่เขาทำไม่ผ่านนะคะในบทเรียนที่1นั่นคือ กฎแห่งการเชื่อฟังนะคะโค้ชวิวเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะของมีความ เชื่อฟังกฎแห่งความเชื่อฟังกฎแห่งการเชื่อฟังนี้ คือกฎที่เราจะเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเท่านั้นไม่ใช่เชื่อทุกคนแต่เชื่อคนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นครูสิตาเป็นคนหนึ่งที่พ่อแม่ห้ามอะไรเราไม่เชื่อเพราะพ่อแม่เราไม่ได้ประสบความสำเร็จให้เราเห็นเพราะพ่อแม่เรายังเช่าบ้านอยู่นะไม่ได้โทษพ่อไม่ได้โทษแม่ไม่ได้ดื้อเป็นอภิชาตบุตรแต่ ไม่ได้เชื่อในผลลัพธ์ของพ่อแม่ที่บอกว่าทำอย่างนี้จะดีนะคะเพราะว่าพ่อแม่บอกให้เราเจียมเนื้อเจียมตัวเราไม่เชื่อ นึกออกปะแต่สิ่งหนึ่งที่โค้ชวิวมีหลังจากที่ได้มาไลฟ์สดกับครูก่อนที่จะไลฟ์สดเนี่ยที่ครูเลือกเขามาไลฟ์สดเพราะว่าเขาผลลัพธ์ชัดเจนมากเพิ่งมาทะยานฟ้าสร้างยอดหลักล้านตั้งแต่เดือนแรก2เดือนที่เขาทำวันนี้2วันที่ครูมานะคะที่มอสโกรัสเซียโค้ชวิวสร้างยอดไป1ล้านบาทค่ะ ยังไม่หยุดนะคะยังทะยานฟ้าต่อค่ะเมื่อกี้ครูได้คุยเรื่องความฝันและครูได้ล็อกกำไรให้เขาว่าตั้งเป้าไปเลยว่าจะเอากำไรเท่าไหร่ทำไมโค้ชวิวถึงเสกยอดได้ชัดมากเพราะว่าวันนี้ค่ะครูสิตาเขาสอนเสกยอดพระสังเขาเรียกเนื้อเรียกปลาแต่ครูสิตาเขาสายเรียกเงินเรียกทองค่ะและครูได้มีการวัคซีนโค้ชวิวว่าเฮ้ยเมื่อก่อนน่ะคุณเข้าเรียนทำไมเดี๋ยวนี้คุณไม่ค่อยเข้าเรียน นึกออกปะยิ่งเราประสบความสำเร็จเรายิ่งต้องเรียนเพราะว่าเราประสบความสำเร็จมาจากการเรียนและการเชื่อฟังวันนี้ถ้าโค้ชวิวไม่เจอครูแล้วโค้ชวิวจะเอาความรู้ไหนไปพลิกชีวิตเราลูกนึกออกไหมเราก็วัคซีนเขาฉีดยาเขานะคะเพื่อ สร้างทางเลือกให้กับเขาว่าถ้าคุณไปทางนี้มันจะเจออะไรถ้าคุณไปทางนี้มันจะเจอผลลัพธ์อะไร และสิ่งหนึ่งที่โค้ชวิวเป็นเมื่อคุยกับครูเขาบอกว่าสิ่งที่แม่บอกหนูว่า ถ้าเกิดหนูไม่เชื่อฟังหนูจะเป็นอะไรอันนั้นหนูไม่รับนะหนูไม่เป็นเพราะหนูอ่ะหนูรู้ว่าหนูเชื่อแม่และหนูเข้าเรียนแต่หนูเพิ่งมาเล่น Facebook 6-7 ปีเพิ่งมาเล่นค่ะและหนูไม่รู้ว่ามันการแจ้งเตือนอย่างไรครูก็บอกเฮ้ยเรียนรู้ถามบอสครูเสียส้มได้ว่าทำอย่างไรนะคะโค้ชวิวก็โอเค say yes รับทราบนะคะครูมา2วันครูพิมพ์ว่าแม่ไม่อยู่สร้างผลลัพธ์ให้ทะยานฟ้าค่ะเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่สร้างผลลัพธ์ให้กับครูแล้วและหลังจากนั้นครูเมื่อกี้ครูโทรหาส่วนตัวนะคะเพื่อวางแผนให้เขารับกำไรนะคะ2ล้านบาทขั้นต่ำในเดือนนี้นะคะเพราะว่าครูรู้ว่าเขามีศักยภาพที่จะ เงียบๆนะคะแต่มีอาจารย์จุฬาไปทำด้วยคนเงียบๆแต่มีเศรษฐีเนปาลไปทำด้วยคนเงียบๆแต่ว่ามีทีมงานต่างประเทศมาทำด้วยโค้ชน้ำแดงเดินตามโค้ชวิวมาติดมาใกล้เคียงกันมากค่ะขึ้นมาประสบความสำเร็จรวดเร็วมากนะคะมาปุ๊บก็ทะยานฟ้าเหมือนกัน เราเป็นแบบ ที่เราเป็นและเราจะดึงดูดคนที่เป็นเหมือนเราเข้ามาได้วันนี้สิ่งที่ครูบอกเทคนิคการสร้างความโชคดี1กฎแห่งการเชื่อฟัง2รู้หลุมพรางของจักรวาลค่ะว่าเรามาจากอะไรเราไม่ลืมจิตตั้งต้นบางคนเป็นแบบนี้ค่ะเราเปลี่ยนชีวิตมาเพราะอะไร เราเปลี่ยนชีวิตมาเพราะอะไรแล้วเราลืมจิตอธิษฐานในตอนต้น เราเปลี่ยนชีวิตมาเพราะเรา ทำอันเนี้ย แล้ววันหนึ่งที่เราได้ดีแล้วเราถีบหัวส่ง เราก็จะไม่รอดนะคะสิ่งที่ครูเป็นค่ะคือ เรารู้ว่ากฎแห่งการเชื่อฟังคนสำเร็จเป็นอย่างไรสิ่งที่สองคือครูเป็นคนที่มีการรักษาสัจจะและจิตตั้งต้นของตัวเองดีมากไม่หย่อนคล้อยนะคะไม่ตึงเกินไปนะคะแต่เดินทางสายกลางนะคะบนสัจจะวาจาที่พูดไว้ทำไมครูจึงมาไลฟ์สดทุกวัน สิ่งที่สามที่ครูมีค่ะครูสร้างความโชคดีนะคะแบบสปื๊ดสปาร์ตมากเพราะว่าครูฝันใหญ่หลายคนค่ะลูกศิษย์ครูเป็นทีมงานต่างประเทศเป็นคนไทยนะคะอยู่ต่างประเทศเป็นเขาเรียกว่ามาดามอยู่ต่างประเทศแต่หลายคนไม่สามารถมีใจใหญ่ได้อย่างโค้ชวิวไม่สามารถที่จะผ่านทริปโปรโมชั่นได้โปรไฟล์ดีทรงดีแต่ใจไม่เกิด โค้ชวิวไม่ได้มีต้นทุนทางสังคมโค้ชวิวไม่ได้มีเงินทุนสักบาทโค้ชวิวมีหนี้สินพะรุงพะรังเงินเดือนไม่เหลือสักบาทค่ะ เมื่อครูบอกหลุมพรางของจักรวาลโค้ชวิวไม่เป็น และเขารักษาสัจจวาจาที่เขาได้บอกไว้ในจิตตั้งต้นที่เขาเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเมื่อกี้ครูคุยกับโค้ชวิวนะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ลืมว่าเขามาจากอะไรและทุกคนที่จะร่วมงานกับเขาต้องมีจิตเหมือนเขาไม่งั้นเขาจะไม่รับข้อ4ค่ะวันนี้ถ้าคุณรู้ว่า ความโชคดีมันเกิดขึ้นกับคุณเพราะคุณเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือก คุณจะรู้ว่าอันเนี้ยชอบอันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันไม่ชอบอันนี้ฉันเอาอันนี้ฉันไม่เอาเฮ้ยฉันไม่ปรารถนาคนแบบนี้แต่คนส่วนใหญ่ละโมบโลภมากค่ะใครเข้ามาเอาหมด โค้ชวิวนะคะเมื่อกี้ที่ครูคุยทำไมคุณต้องพูดถึงโค้ชวิวเขาสร้างผลลัพธ์ชัดมากรวมถึงโค้ชน้ำแดงด้วยนะคะเพิ่งมาก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากนะคะสิ่งหนึ่งที่ครู บอกเลยว่าเขาจะโชคดียิ่งกว่านี้นะคะ2วันนี้เขาสร้างยอดได้หลักล้านเขาเชื่อฟังขนาดไหน เขารักษาสัจจะขนาดไหนเขา มีการไม่ลืมจิตตั้งต้นขนาดไหนนะคะไม่ใช่แค่ใจจะเอานะคะแต่มีความ เชื่อมั่น ศรัทธาเชื่อเร็วไม่ได้ว่าแปลว่าโง่นะคะเชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดนะคะ เชื่อเร็วไม่ได้แปลว่าโง่นะคะเชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดนะคะดังนั้นเนี่ยโค้ชวิวมีวิจารณญาณมากพอค่ะในการที่รู้ว่าการที่เชื่อครูสิตาแบบสุดตีนมันเป็นอย่างไรผลลัพธ์เขาชัด แรงแซงทางโค้งมาก มันทำให้ครูรู้เลยว่า เขาเป็นผู้เลือกค่ะและเขาเป็นได้เหมือนครูมากค่ะ ในขณะที่ลูกศิษย์ครูบางคนเขารับทุกคนอะใครก็ได้เข้ามาเลยคือดูขาดแคลนแต่ในขณะที่โค้ชวิวเขาสัมภาษณ์คนนี้จิตตั้งต้นไม่ได้มีเงินฉันก็ไม่รับเขาขอหมายเลขบัญชียังไม่ส่งให้เลยเฮ้ยเหมือนเราไม่มีผิดเลยคุณรู้ไหมคะมีคนรวยบางคนนะคะตอนนั้นเนี่ยเขารวยกว่าครูนะคะ inbox มาขอลงทุนให้กับทีมงานของครูที่เป็นต้นสายอย่างบอสครูปาบอสครูวิอย่างเงี้ยขอลงทุนแล้วขอกินสวยอ่ะ คนละ5 บาท10 บาทคือขายสินค้าอะไรก็ได้ขอ5 บาท10 บาทนะคะโดยที่ไม่ต้องแสดงตัวตนขอลงเงินไว้ก่อนเพื่อตัดสินค้าไว้ที่เขาและให้ครูช่วยระบายออกหมายถึงเวลามีแม่ทีมสั่งอะไรแบบนี้เนาะครูก็รู้สึกว่าเฮ้ยจิตตั้งต้นเขามันไม่ใช่อ่ะเราเชื่อว่าความรวยมันสร้างได้อ่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบ่งเอาเงินเข้ามา10 ล้านแล้วเราก็ happy ดีดาดีดาดีดาไปไม่เรา สิ่งหนึ่งที่ครูทำคือครูผลักออกครูบอกว่าครูไม่เอาคนแบบนี้แล้วครูก็บอกจักรวาลว่าครู ไม่ปรารถนาแบบนี้ครูอยากได้คนถ้าจะรวยก็ต้องรวยแบบช่วยคนเหมือนครูเอย่าอภิญญา ถ้าจะรวยก็ต้องมารวยช่วยคนไม่ใช่รวยแล้วมากินหัวคิวรวยแล้วผลประโยชน์นะคะสิ่งที่ครูคุยกับโค้ชวิวเมื่อกี้คือเขาเชื่อง่ายไม่พอแล้วเขามีการเลือกนะเพราะว่าคนที่กล้าเลือกคือคนที่เหลือเฟือในขณะที่บางคนไม่กล้าเลือกค่ะใครอยากร่วมงานด้วยกูรับหมด แต่โค้ชวิวเขาเลือกเพราะเขาต้องการเพชรเม็ดงามใครไม่ใช่ฉันใช่ ใครจะไม่ใช่ก็เรื่องของเขาแต่ฉันใช่เนี่ยคือความโชคดีหลายคนค่ะเวลาเราทำงานอุ้ยเจ้านายจะเลือกกูไหม เจ้านายจะทำหรือเปล่า อุ้ยยังไงแต่โค้ชวิวเขาไม่ได้กลัวแบบนั้นและเขาตัดสินใจชัดเจนมากว่าเขาจะออกจากราชการให้เร็วที่สุด ที่ครูพูดถึงอย่าหาว่าครูอวยเลยค่ะเขามีผลลัพธ์ที่น่าพูดและก็ชื่นชมจริงๆค่ะเป็นดาวใหม่ที่เพิ่งมานะแต่ไม่ใช่เป็นดาวเคราะห์ไงเขาเป็นดาวฤกษ์ไงนะคะครูคุยแล้วครูวางแผนให้เขาเขาบอกหนูจะเป็นสัมปทานน้ำหอมรู้ไหมว่าสัมปทานน้ำหอม คุณได้ราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ค่ะทั้งที่อยู่ในห้อง dealer ครูบอกให้ขึ้นไปย้อนดูนะคะ ไม่รู้ค่ะหนูรู้แต่ว่าหนูทำ แล้วเดี๋ยวหนูได้ผลลัพธ์มันคู่ควรกับหนูเองเฮ้ย test หลายรอบตอบดีทุกรอบไม่ได้มีการเสแสร้งถามปุ๊บตอบทันทีเฮ้ยเป็นเหมือนเราเป็นเหมือนครูมากจริงๆค่ะไม่ต้องอะไรมากมายทำไมถึงประสบความสำเร็จทำไมความโชคดีถึงกระโดดเกาะโค้ชวิวได้เร็วมากรู้จิตตั้งต้นของจักรวาลได้รวดเร็วมากจิตใหญ่มากในขณะที่ลูกศิษย์ครูบางคนอยู่ต่างประเทศทรงเกิดแต่ใจไม่เกิด ครูการันตีค่ะว่าคุณเชื่อยากกว่า ครูการันตีค่ะว่ากฎแห่งการเชื่อฟังคุณไม่มากพอค่ะครูการันตีความบกพร่อง ในการตื่นเต้นกับผลลัพธ์ของคุณลดลง คุณเจอครูครั้งแรกคุณพลิกชีวิตอย่างไรคุณเสกยอดได้แต่คุณก็ยังจะเสกยอดเท่าเดิมอยู่อย่างนั้นคุณใช้พลังแห่งการเสกต่ำต่ำค่ะและคุณไม่รู้เลยว่ายิ่งคุณเสกต่ำความตื่นเต้นคุณลดลงเท่าไหร่ผลลัพธ์คุณยิ่งลดลงค่ะ นึกออกปะในขณะที่ครูขยันตั้งเป้าใหญ่ สร้างความตื่นเต้นตลอดเวลาคุณไม่รู้เลยว่าความตื่นเต้นคือเชื้อเพลิงถ้าเปรียบเหมือนรถเครื่องจักรที่ใช้ไฟในการทำงานอะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไฟอ่อนความตื่นเต้นมันเหมือนไฟอะถ้าไฟมันอ่อนมันก็ทำงานไม่ได้ค่ะทำไมผลลัพธ์คุณจึงหนืด ละลิกละลีเท่าเดิมแต่ความตื่นเต้นคุณมันไม่มีละลิกละลีแค่หน้ากล้องพอเลิกกล้องก็วุยวุย หรือตั้งเป้าหมายเดิมๆซ้ำซากความตื่นเต้นมันไม่มีค่ะฟังครูให้ดีจักรวาลชอบความสดใหม่ค่ะ หลายคนพลาดตรงนี้คือไม่กล้าเป็นนักทุบสถิติ แต่นั่นไม่ใช่ครูสิตาค่ะ ที่ครูสร้างความโชคดีได้ครูเป็นนักทุบสถิติค่ะครูไม่ได้ไปดูถูกเขาหรือไปรังเกียจอะไรเขากับคนที่ครูจะทุบสถิติแต่ครูเชื่อว่าเฮ้ย โลกมันต้องวิวัฒนาการขึ้นถ้าไม่มีคนกล้าคิดทุบสถิติ วันนี้โลกจะเจริญขึ้นได้อย่างไรถ้าวันนี้นวัตกรรมไม่ได้ถูกพัฒนาโดยมนุษย์ที่กล้าคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงจากโทรศัพท์กระดูกหมาเป็นเครื่องเล็กๆแล้วเห็นหน้ากันได้วันนี้โลกคงไม่เจริญค่ะขาดคนที่มีวิวัฒนาการและกล้าทุบสถิติและกล้าวิวัฒนาการจบแล้วค่ะโลกใบนี้ ทำไมครูจึงประสบความสำเร็จเร็วลองเช็คตัวเองค่ะวันข้อ1ที่ครูพูดเราเป็นได้เปล่า ข้อ2ที่ครูพูดเราทำได้ไหมข้อ3ที่ครูพูดเราแน่วแน่หรือเปล่าข้อ4ที่ครูพูดคุณเป็นหรือยัง จักรวาลชอบความสดใหม่มากค่ะทำไมครูสิตาถึงมีผลลัพธ์อลังการงานสร้างล้านแปดแหกค่าย ทำไมคนที่เข้ามาหาครูสิตาแล้วไม่ออกอีกเลยเพราะอะไร สถิติทีมงานของครูนะคะเข้าพันออก3คน แค่นั้นไม่ออกเยอะค่ะ คนไม่ใช่คนที่ออกคือคนที่ไม่ได้เรียนครูพูดเลยเรียนแค่ จับฉ่ายแต่ไม่ได้เรียนเอาเปลี่ยนชีวิต ทำไมลูกศิษย์ครูเรียนแล้วเปลี่ยนชีวิตพี่ตุ้มสุชาดาสละม่วงสร้างธุรกิจ200ล้านจากการเป็นลูกศิษย์ครูสิตา ใครๆก็ทำได้ค่ะต่างกันตรงที่คุณไม่กล้าฝันใหญ่คุณใช้กฎจักรวาลคุณใช้วิถีสายเสกแต่คุณยังเสกสิ่งเดิมๆยอดเดิมๆเท่านี้ก็พอเท่านี้ก็พอแต่คุณระหว่างคุณบอกเท่านี้ก็พอแต่ความตื่นเต้นคุณมันลดลงไง ฉันผ่านทิปแน่นอน พวกเนี้ยเขาไม่รู้เลยว่าความบกพร่องทางเชื้อเพลิงของเขามันพร่องลง ก็วันเดือนปีมันเพิ่มขึ้นแต่เป้าหมายคุณมันเท่าเดิมก็วันเดือนปีมันเพิ่มขึ้นแต่เป้าหมายคุณมันเท่าเดิม นั่นหมายความว่าไฟคุณอ่ะมันอ่อนมันมอดแล้วในขณะที่ครูก้าวกระโดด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  จริงป่ะบางคนมาเจอครูปุ๊บมาพลิกชีวิตเลยแต่ครูไม่ว่าเรานะครูพูดเฉยๆบางคน เลือกที่จะ ตื่นรู้ ไม่เท่ากัน บางคนเป็นคนที่ค่อยๆตื่นรู้แต่บางคนมาเพื่อเป็นได้แบบครูเลยคือมาปุ๊บเกิดเลยแต่บางคนใช้เวลาในการเกิดค่ะแต่ใช่จะไม่เกิด นึกออกไหมคะ วันนี้ทำไม คนของครูจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะ คุณหมอ นักร้อง ดารา นักข่าว ด็อกเตอร์ นักธุรกิจ มาเป็นลูกศิษย์ครูสิตาแล้วไม่ไปไหนเลย เพราะ สิ่งที่ครูสอนมันคือสัจธรรมของโลกและการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตค่ะ พุทธองค์ไม่ได้สอนเราให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้สงบนิ่ง พุทธองค์สอนเราให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะ พลังพระเจ้าอยู่กับตัวเราหากเรา ไม่รู้แล้วจะไปข้อไหนต่อ ผู้รู้มาจากไหนก็ต้องมาจากเรียนไง ถูกปะเห็นไหมพุทธองค์ก็สอนแต่เราไม่ได้ฟังไง ทุกตำราทุกบทเรียนทุกศาสนาสอนให้คุณเรียนรู้ก่อนค่ะ เรียนรู้ถึงองค์พระศาสดาของคุณ ถูกไหมเรียนรู้แล้วก็ทำ เรียนรู้ทำแล้วมันจะตื่น ตื่นแล้วก็เบิกบานด้วยระหว่างที่ทำ ถูกปะทุกศาสนาสอนให้คุณมีความรัก ทุกศาสนาสอนให้คุณประสบความสำเร็จ เมื่อคุณสำเร็จแล้วคุณต้องสร้างความเหลือเฟือเพื่อเจือจุนโลกใบนี้ จริงไหมทำไมทุกศาสดาได้เป็นศาสดาของหลายศาสนา คนที่เป็นศาสดาของโลก ไม่เคยคิดแค่ตัวเองคนเดียวค่ะ ไม่เคยคิดแค่ตัวเองคนเดียวค่ะ แต่หลายคนมักจะ ตัวเองคนเดียว กูเอาตัวเองให้รอดกูอันนี้ คุณเป็นเหตุผลที่คุณไม่รอด คุณตั้งเป้า แค่ตัวคุณ ในขณะที่ครูกับโค้ชวิวตั้งเป้าช่วยคน มันต่างกันมากเลยนะคะ วันนี้โค้ชวิวเล่าให้ครูฟังว่า มีทีมงานโทรมามีเงินขอหมายเลขบัญชี โค้ชวิวบอกว่าพี่คะ หนูไม่ได้หยิ่งนะคะ แต่ที่หนูยังไม่ให้พี่โอนเนี่ย เพราะว่าหนูอยากเช็คว่าจริงๆแล้วพี่มาเพื่อจะช่วยคนไปด้วยกันหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดพี่ไม่รู้ว่าสินค้าเราเนี่ย จะต้องคิดดีคิดบวกแล้วก็ช่วยคน หนูก็ไม่รับพี่ค่ะ เอ้ย นึกในใจไหมเหมือนเราจริงๆ เห็นไหม คุณลืมอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะว่ากฎแห่งจักรวาลครูสอนเยอะมากนะ 3,000 4,000 คลิป ต้องให้ก่อนจึงจะได้นะคะ ครูสอนโค้ชวิวว่าเนี่ยเรียกกำไรหนูจะได้กำไรเท่านี้นะ ถ้าหนู 5,000 ขวดหนูได้กำไรเท่านี้ ถ้า 10,000 ขวดเดี๋ยวแม่ดูเรทให้เท่านี้คุณเขาบอกว่าแม่ไม่เป็นไร หนูไม่ได้คิดเรื่องกำไรครูบอกวิวไม่รู้ไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่วันนี้เรารู้ว่าเราจะช่วยคน แต่เราต้องรู้ว่าเฮ้ยวันนี้ เราตั้งเป้าเพราะเรายังมีหนี้มีสินไง ถ้าวันนี้คุณไม่มีหนี้ไม่มีสินบ้านรถคุณไม่ต้องผ่อนแล้ว นึกออกว่าชีวิตครอบครัวคุณมีเงินเก็บไป100 ล้านแล้วคุณไม่ต้องคิดได้ คิดแต่ไม่ได้ให้โลภคิดเพื่อวางแผน ว่าเฮ้ยเราจะเสกยอดจากไหนเพื่อให้เรามีกำไรหลักล้าน วันนี้เขา2 วันนี้เขาเสกยอดมาล้านหนึ่งแต่เขาไม่รู้เลยว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่ เห็นปะสิ่งที่ครูทำได้เมื่อเขามีจังหวะเวลาครูมีโอกาสได้คุยครูก็รีบบอกเขาค่ะว่าวิวทำอย่างนี้วิวจะได้กำไร 700,000 800,000 วิวตั้งเป้ากำไร2 ล้านมีหนี้เท่าไหร่มีหนี้3 ล้านก็ทำ3 เท่า ของเป้าที่ครูพูด คุณก็จะปลดหนี้ค่ะ เห็นไหมนี่คือสิ่งที่งานของครูที่ครูจะช่วยคนค่ะ ช่วยคนเราไม่วางแผนให้เขา บางคนสร้างเสกยอดได้ แต่ไม่เหลือเงินเลย เพราะเสกอย่างเดียวเสกเงินผ่านบัญชี ไม่มีกำไร เห็นไหม เห็นไหมเมื่อคุณมีผลลัพธ์ พาวฟ้านะคะ ครูก็ต้องเข้าไปช่วยคุณอยู่แล้วค่ะ ให้คุณมีกำไรมากที่สุดค่ะ นั่นคืองานของครูค่ะ นั่นคือการวางแผนของครู ครูทำให้ทีมงานทุกคนต้องครูต้องเช็คเงินเก็บมีไหมทำไมโอนไม่ได้ ทำไมอ่ะ เราเป็นสายเสกเราโอนไม่ได้เป็นเพราะอะไร คุณเคยเสกได้ การันตีว่าไฟมอด ตอนนี้จุดไฟแช็กอยู่ ใช้บุญเก่าอยู่ค่ะ ใช้พลังเก่าอยู่ค่ะ สิ่งที่เราทำค่ะ จิตตั้งต้นจะช่วยคน แต่เราต้องรู้ว่า เฮ้ย ฉันปรารถนาอะไร การที่ครูบอกโค้ชวิวเรื่องกำไร คือการที่ครูบอกว่า คุณจะต้องตั้งเป้าหมายไงว่าเดือนนี้เฮ้ย รู้ละ โอ๊ย กำไร 2 ล้านบาท ฉันต้องขายน้ำหอม สมมติ 20,000 ชิ้น สมมตินะคะ สมมติ อ่ะ 20,000 ชิ้น โอเค ง่ายๆ สบายๆ ฉันเสก 20,000 ชิ้น มาจากทุกทิศทุกทาง อะไรแบบนี้ นึกออกปะคิดวางแผนแค่เรารู้ว่า อ๋อ มันจะ คือบางคนเป็นแบบนี้ค่ะ ประหลาดมาก อยากมีเงินล้าน ครูถามว่าเราอยากมีเงินล้านจากอะไร รอถูกหวย โอ้โห ตายห่า แม่งโคตรลำบากเลยอะเวลาเราถามคนเนี่ย เราจะรู้เลยนะคะว่ามันจะมี จักรวาลจะทำงานให้คุณหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย นึกออกไหม เงินมาจากไหนเงินล้าน ไม่รู้อะ ขายสินค้าอะไรถึงจะมีเงินล้าน ไม่ได้ตั้งอะ ใครขายไปเดี๋ยวก็ได้เอง no way ค่ะ ครูสิตาตั้งเป้าเลยค่ะ เฮ้ย100 ล้านมันจะมาจากไหน ฉันต้องขายสินค้ากี่ตัว ฉันต้องช่วยคนเท่าไหร่ อ๋อ ถ้าฉันช่วยคนให้มีคนละล้าน100 คนเท่ากับยอด100 ล้าน เห็นไหม มันชัดเจน เมื่อเราตั้งเป้าว่า เฮ้ย เราจะมีอย่างเงี้ย เราจะต้องไปสร้างคนอย่างไร คลิปนี้ดีมากเลยนะ หลายคนครูเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำ เห็นไหม คนเพิ่งมาทำไมทะยานฟ้าล่ะ เขาเรียนขนาดไหน และโค้ชวิวเพิ่งลงคอร์สครูแค่คอร์สเดียวใช่ไหมลูก คือคอร์สอะไรนะ39 วิธีรักษาความโชคดี คอร์สเดียวเองนะ ยอดโคตรปัง2 วันล้าน นะ ครูไม่รู้หรอกคนอื่นเป็นอย่างไรนะคะ แต่สิ่งที่เขาเป็นคือเขาเป็นได้เหมือนครูไง แค่นี้สะใจแล้วนะคะ อยากบอกความสะใจให้กับพวกเราทุกคนว่าเวลาเป็นลูกศิษย์ครูสิตา เวลาคุณเรียนคุณต้องเรียนแบบไหน เขาเรียนเอาทุกเม็ดในขณะที่คุณเรียนผ่านๆหู ในขณะที่คุณฟังไปอย่างนั้นๆนะ เข้าก็ทีหลัง พิมพ์ก็ไม่พิมพ์ เรียนก็ไม่เรียน ตั้งเป้าก็ไม่ตั้งเป้า ให้ก็ไม่ให้ พัฒนาก็ไม่พัฒนา เป้าหมายก็เดิมๆ เห็นไหม เขาเริ่มวางเป้าหมายแล้ว เห็นไหม หลังจากคุยกับครู เข้าใจยังทำไมต้องมีพี่เลี้ยง ทำไมต้องเดินตามคนประสบความสำเร็จ ย้ำนะคะ เชื่อเร็วเห็นผลลัพธ์เร็ว เชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่ค่ะ เชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดนะคะ ดังนั้นถ้าเดินตามคนประสบความสำเร็จ เดินตามมันก็ประสบความสำเร็จ ไม่เดินตามมันก็สำเร็จช้ากว่าถ้าคุณอยากช้ากว่าก็แค่ไม่ต้องเดินตามถ้าคุณอยากสำเร็จมากกว่าเท่ากับก็แค่เดินตามค่ะ ครูอธิษฐานจิตช่วยเหลือคนกี่คลิปกี่คลิปครูก็พูดแบบนี้อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับพลังแสงเหนือครูสิตานะคะพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะ ขอสาบานเลยนะคะว่าวันนี้นะครูอยู่นะที่รัสเซียนะคะเป็นเมืองแห่งอารยธรรมเป็นเมืองแห่งประเทศมหาอำนาจพอๆกับอเมริกาค่ะในอดีต สิ่งที่ครูกำลังจะบอกเราค่ะด้วยดวงจิตอันตั้งมั่นของครูในการที่ครูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่เหลือเงินแค่20 บาทค่ะ ครูประสบความสำเร็จรวดเร็วมากมีบ้านมีรถมีธุรกิจเจริญเติบโตงอกงามจนวันนี้ ด้วยการลงมือทำด้านดีค่ะประกอบอาชีพสุจริตค่ะ และครูเสกสร้างเนรมิตทุกอย่างมาจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ และสิ่งที่ครูอธิษฐานถ้าครูรอดครูจะช่วยเหลือผู้คน หากไม่เป็นตามนี้ขอให้ครูตายคืนนี้เลยค่ะ ขอให้เราได้เชื่อครูค่ะ สิ่งที่ครูบอกเราที่ครูกล้าสาบานให้กับพวกเราทุกคนค่ะครูไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา เพราะครูสอนฟรีค่ะแต่สิ่งที่ครูต้องการจากเราคือความเชื่อจากเราเพื่อให้เราลุกขึ้น มาช่วยครูช่วยคนไปด้วยกัน วันนี้ค่ะ เราจะประกาศ ความเป็นมหาอำนาจด้านดีไปทั่วโลกไม่ได้เลยถ้าครูทำแค่คนเดียว ครูต้องการ แม่ทัพ ทุกคนมารวมพลังกันมาสร้างผลลัพธ์ใหญ่ๆเพื่อปฏิวัติโลกใบนี้ให้น่าอยู่ด้านดียังมีผู้คนลำบากยากจนมากมายไม่เกี่ยวกับชนชั้นวรรณะไม่เกี่ยวกับชาติศาสนาไม่เกี่ยวกับ อะไรค่ะ แต่มันเกี่ยวกับหัวใจของเราครูอยากสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และครูอยากเจอคนที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับครูอะค่ะเพื่อจับมือกันแล้วก็สานต่อเจตนารมณ์ไปด้วยกันเวลาครูมันกำลังถอยหลังลง ครูไม่รู้ว่าครูจะตายวันตายพรุ่งค่ะ การที่ครูสาบานแค่ครู ตัดความสงสัยของเราออกว่ามันจะมีใครสักคนหนึ่งที่มันมาบ้าสาบานให้กับคุณขอบคุณจักรวาลค่ะรับ0123ค่ะ012นะคะ ที่ครูสาบานเพื่อครูให้เราตัดความกังวลความสงสัยทุกอย่างออกไปจากเราก่อนค่ะถ้าวันนี้คุณกังวลสงสัยไม่มั่นใจกลัว คุณจะไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตอะค่ะ ครูเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งในอดีตที่ไม่มีใครรู้จักครูไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากใคร ครูเติบโตผ่านการสนับสนุนแต่เพียงผู้เดียวคือจักรวาลค่ะจักรวาลส่งพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กจักรวาลส่ง YouTube จักรวาลส่ง LINE จักรวาลส่ง Instagram จักรวาลส่งผู้คนทั่วโลก มาเป็นลูกศิษย์ครูมาเป็นทีมงานครูค่ะ ครูไม่ได้มีเส้นมีสายเหมือนคนอื่นค่ะ แต่ครูมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากพอให้กับจักรวาลแห่งนี้ค่ะ และจักรวาลแห่งนี้รับรู้ในสิ่งที่ครูพูดค่ะ ครูเดิมพัน ชีวิตครูกับคำสอนของครูค่ะ เป็นครูคนเดียวของโลกใบนี้ที่กล้าสาบานค่ะว่าสิ่งที่ครูพูดมันเป็นเรื่องจริงแล้วมันเป็นของจริงค่ะ ครูไม่รู้ว่าครูจะโกหกเราเพื่ออะไร ไม่ต้องลงคอร์สแคมป์สัมมนากับครูค่ะ ถ้าคุณเรียนฟรีกับครูแล้วคุณ ไม่ได้ผล ครูบอกเลยค่ะว่าร้อยล้านล้านค่ะ คนที่เรียนกับครูสิตารวยทุกคน ที่คุณทำไม่ได้ คือคุณไม่ผ่านตามบทเรียนที่ครูบอกวันนี้ คือใจคุณมันไม่ได้ค่ะ คุณมัวสงสัยกังวล จริงหรือเปล่า ไม่มั่นใจกลัว ซึ่งมันเสียเวลาของชีวิตมาก คุณคิดว่าพ่อแม่คุณสาบานให้คุณไหมคะ ญาติพี่น้องคุณมีใครสาบานให้ตัวเองตายเพื่อคุณไหมคะ ถ้าไม่มี ผู้หญิงคนเนี้ย นั่งสาบานให้ตัวเองตายอยู่ตรงเนี้ยว่าสิ่งที่สอนแม่งคือของจริง คุณกำลังเรียนกับตำนานที่ยังไม่ตายคนแรกของโลกค่ะ ผลลัพธ์ครูมันชัดเจนพอ7เดือน100 ล้านค่ะ3เดือนปลดหนี้10 ล้าน เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยครูรอดมากๆค่ะ และจิตครูตอนนี้อยากจะช่วยคนอย่างเดียวกระหายการช่วยคนมากค่ะ และครูรู้ว่าตอนนี้ลูกศิษย์ครูหลายคนทะยานฟ้ามาก มาดามเฮงเพิ่งมาก็ใจใหญ่ และครูเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่คลิปนี้จะตัดสินใจใจใหญ่เพื่อยืนเคียงข้างครูค่ะ วันนี้ถ้าเรามัวแต่ฝันเล็กอยู่อย่างเงี้ย เราต้องตกขบวน ความฝันใหญ่นะคะ เราต้องตกขบวนมหาอำนาจด้านดีนะคะ เพราะเราจะเป็นได้แค่ พลทหารค่ะ แต่สิ่งที่ครูต้องการคือจอมทัพแถวหน้าไปกับครูค่ะ เราไม่ต้องเดินตามครูค่ะ แต่เราจะจับมือและไปด้วยกันทั้งโลกค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ ครูขอผลบุญที่ครูได้ช่วยเหลือผู้คนนะรวมถึงปาฏิหาริย์ของที่นี่ส่งผลให้พวกเราทุกคน นะประสบความสำเร็จเกิดปาฏิหาริย์พลิกชีวิตกันอย่างรวดเร็วมหัศจรรย์ สิ่งใดที่มุ่งมั่นปรารถนาเป็นด้านดีแล้ว จงกระโดดทำแบบไม่ต้องลังเลสงสัย จงเห็นแต่ด้านบวกค่ะ จงประสบความสำเร็จและตื่นรู้ในทุกเมื่อเชื่อวัน จงลุกขึ้นมาสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเรา จงส่งต่อเรื่องราวดีๆให้ผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่าตราบลมหายใจสิ้น ไปด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาค่ะ เลิฟอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว